มาแล้วดาราหญิงที่สุดแห่งปีของสวนดุสิตโพลกับการสำรวจปี 2567 ปีนี้ก็ถือเป็นปีที่ 27 แล้ว โดยสำรวจความคิดเห็นกรณีที่สุดแห่งปี ล่าสุด 5 นักแสดงดาราหญิงของเมืองไทย ที่ติดโพลในครั้งนี้ มีเบลล่าราณี ญาญ่าอุรัสยา ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก โบว์เมลดา และหลิงหลิงคอง โดยถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับ 1 2 3 4 และ 5 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละ แล้วทั้ง 5 คนนี้ใครคืออันดับหนึ่งไปลุ้นกันค่ะ โดยทางสวนดุสิตโพลเผยข้อมูลในครั้งนี้ว่า สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชน กรณีที่สุดแห่งปี โดยครอบคลุมทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมที่สะท้อนออกมาในด้านหน่วยงาน บุคคลที่เกี่ยวพันกับชีวิตประจำวันตลอดปี ขั้นตอนแรกได้สำรวจด้วยคำถามปลายเปิด ให้ประชาชนเสนอบุคคลที่ตนเองชื่นชอบ จากนั้นจึงนำคำตอบมาสร้างเป็นแบบสอบถาม ให้ประชาชนได้ตอบแสดงความคิดเห็น สรุปเป็นฐานข้อมูล โดยในปี 2567 นี้ ได้สำรวจความคิดเห็นจากประชาชนทุกสาขาอาชีพ ทั้งประเทศจำนวน 14,246 คน สำรวจทางออนไลน์และภาคสนาม ระหว่างวันที่ 13-27 ธันวาคม 2567 สรุปดังนี้ กับอันดับดาราหญิงที่สุดแห่งปี 2567 อันดับ 1 ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละ 29.22% อันดับที่ 2 เป็นของญาญ่าอุรัสยา 21.23% อันดับที่ 3 เป็นของนางเอกสาวเบลล่าราณี 19.96% อันดับที่ 4 เป็นของโบว์เมลดา 14.96% และอันดับที่ 5 หลิงหลิงคอง 14.63% เรียกว่าเลิศทุกอันดับค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 5 อันดับด้วยนะคะ และท้ายนี้ขอบคุณข้อมูลจากทางสวนดุสิตโพลด้วยค่ะ